สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับ ก็ฝากกันเหมือนเดิมเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกัน แล้วก็เชียร์มาสาใจครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ เรามาพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นเรื่องแรก ก็คือในศึกคาราบาวคัพนะฮะที่เราเนี่ยเอาชนะนิวคาสเซิลแล้วก็สามารถคว้าแชมป์คาราบาวคัพได้สำเร็จนะครับ โดยเรื่องของการทำประตูกันก่อนนะครับแมนยูเอาชนะนิวคาสเซิล สองศูนย์ จากการทำประตูลูกโหม่งของคาเซมิโร่นะครับประตูแรกแล้วก็ประตูที่สองที่เกิดขึ้นมาจากมาคัสแรชฟอร์ดนาทีที่ สามสิบเก้า นั่นเองนะครับ นี่คือประตูที่เกิดขึ้นในเกมนัดดังกล่าวทำให้จบเกมแมนยูเอาชนะนิวคาสเซิลได้ สองศูนย์ แล้วก็คว้าแชมป์กันไปนะครับ ส่วนประเด็นที่น่าสนใจหลังเกมมีอะไรที่เรามาพูดถึงกันบ้างนะครับ เรื่องของสเปนตัวจริงเนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะครับ ก็ยึดจากเกมนัดก่อนนั่นแหละที่มีการส่งลงเล่นแบบต่อเนื่องนะครับ อาจจะมีการสลับเปลี่ยนหมุนเวียนอย่างเช่นดาโลลงมาอะไรประมาณนั้นนะครับ บางเกมก็วันบิสาก้าเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็ให้พวกดาโลลงมานะครับ แล้วก็แอนโทนี่ที่กลับมาฟิตสมบูรณ์แบบก็ได้รับโอกาสเป็นตัวจริง ส่วนแนวรับกองกลางก็ชุดเดิมนะครับ เฟส คาเซมิโร่นะฮะ แล้วก็บรูโน่นะครับ แรชฟอร์ด พิคอร์ดอะไรประมาณนั้นนะครับ ประเด็นเรื่องแรกนะครับ ก็แน่นอนนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการทำก้าวแรกที่เราเนี่ยห่างหายจากการคว้าแชมป์มานานหลายปีถูกไหมครับ แต่ตอนนี้เราสามารถทำมันได้แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าหลายๆคนอาจจะมองว่าหรือแฟนบอลบางส่วนจะมองว่าเฮ้ยมันก็คือถ้วยรางวัลชิ้นเล็กอะเป็นถ้วยบอลถ้วยแบบเล็กมากๆในอังกฤษนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปคิดทบทวนดูเนี่ยนะฮะแมนยูเนี่ยห่างหายจากการคว้าแชมป์มานานหลายปี เพราะฉะนั้นการคว้าถ้วยรางวัลถึงแม้ว่าจะเป็นถ้วยเล็กเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นการนับหนึ่งได้ละนะครับอ่ะน่าจะเข้าใจความหมายผมดีนะ มันถือว่าเป็นการต่อยอดแล้วกัน การคว้าแชมป์ถ้วยนี้อาจจะเอาความมั่นใจเอาความสำเร็จจุดเนี้ยโมเมนตัมจุดเนี้ยไปสานต่อกับถ้วยอื่นๆที่อยู่ในเส้นทางอย่างเช่นในช่วงซีซั่นนี้หรือว่าในช่วงปีถัดไป อาจจะเป็นซีซั่นที่สองซีซั่นที่สามของเทนฮากก็ได้ที่เราอาจจะต่อยอดไปถึงแชมป์รายการใหญ่นะครับนี่คือก้าวแรกแหละที่ทำให้แมนยูกลับมาคว้าแชมป์อีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่ามันเป็นเรื่องดีมากๆถึงแม้ว่าบางคนอาจจะมองว่าเป็นถ้วยเล็กจะไปดีใจอะไรมากมายแต่ผมดีใจนะผมแฮปปี้มากๆนะครับถ้วยเล็กผมก็เอาผมบอกแค่นั้นนะฮะนี่คือเรื่องแรกถือว่าตอนนี้แมนยูกลับมา เริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางแล้วกันนะครับนับหนึ่งได้ละหลังจากที่อยู่ในจุดที่ศูนย์หรือว่าลบหนึ่งลบสองมาหลายปีพอสมควรนะครับแต่หนทางยังอีกยาวไกลนะครับนี่คือการเริ่มต้นเฉยๆนะฮะนี่คือเรื่องแรกก็คือแมนยูประสบความสำเร็จนะครับเรื่องของการคว้าถ้วยรางวัลนะฮะแล้วก็ต้องให้เครดิตนักเตะทุกคนรวมไปถึงเทนฮากนะครับที่สามารถเปลี่ยนแมนยูได้แบบรวดเร็วนะครับซีซั่นแรกก็สามารถพาทีมเนี่ยคว้าแชมป์ได้เลยนะฮะถือว่าไม่ธรรมดาถึงแม้ว่าจะเป็นบอลถ้วยเล็กก็ตามนะครับเรื่องที่สองครับแมนยูไม่ได้คว้าแชมป์หรือว่าคว้าถ้วยรางวัลมาอย่างยาวนานก็จริงนะฮะแต่ถ้าเกิดเราดูนักเตะในชุดเนี้ยจะได้เห็นว่านักเตะหลายคนเนี่ยมันจะมีบางคนครับที่ต้องให้เครดิตเหมือนกันผมบอกไปแล้วนะว่านัดเนี้ยผมไม่อยากตำหนิใครเพราะมันเป็นแมตช์ที่ผมให้เครดิตทุกคนนะฮะแล้วก็เป็นเป็นแมตช์ที่เราต้อง happy กันไปนะครับแล้วภาพรวมเนี่ยผมให้นักเตะเนี่ยเล่นเต็มที่ทุกคนนะครับแต่อย่างที่บอกกันไปครับก็คือถึงแม้ว่าแมนยูเนี่ยจะห่างหายจากการเป็นแชมป์มาอย่างยาวนานแต่แมนยูเนี่ยมีชุดผู้เล่นที่มีประสบการณ์อยู่หลายคนประสบการณ์ในระดับสูงหรือว่าผ่านการคว้าแชมป์มามันทำให้ผู้เล่นเหล่านี้ช่วยให้ทีมเนี่ยนิ่งขึ้นในการเล่นนัดชิงนะครับถ้าเกิดเราไปดูเมื่อก่อนเนี่ยนะฮะจะได้เห็นว่าอ่ะพอนัดชิงปุ๊บนักเตะแมนยูเกร็งๆบ้างนะครับเล่นกันแบบไม่เข้าฟอร์มบ้างแต่ในเกมวันนี้จะได้เห็นว่าอย่างเช่นพวก เดคิอาที่มีประสบการณ์สูงนะครับผมยกตัวอย่างนะพวกแอนโทนี่มาร์ติเนสที่เคยคว้าแชมป์กับเทนฮากที่อาแจกมาเป็นประจำอย่างเงี้ยเขาก็เอาประสบการณ์จากจุดนั้นน่ะมาใส่ให้กับแมนยูได้แล้วก็มันทำให้ภาพรวมของแมนยูในเกมนั้นเนี่ยมันดูนิ่งถึงแม้ว่าจะมีจังหวะโดนกดดันนู่นนี่นั่นแต่แมนยูไม่เสียอาการนะแมนยูยังอยู่ในในฟอร์มตลอด เก้าสิบ นาทีนะครับแม้กระทั่งแนวรับคาเซมิโร่นะครับที่ประสบความสำเร็จมากมายราฟาเอลวารานที่คว้าแชมป์มาหลายๆรายการร่วมกับคาเซมิโร่พร้อมๆกันนั่นแหละนะครับก็เอาประสบการณ์จากจุดนั้นนะมาใส่ให้กับแมนยูในเกมนั้นเนี่ยแล้วมันทำให้ทีมเนี่ยมันดูแบบไร้ซึ่งความกดดันนะครับเล่นไปตามเกมนะฮะทุกอย่างดูโอเคไม่แบบตื่นตระหนกหรือทำผิดพลาดเยอะนู่นนี่นั่นนะครับมันมีอยู่แล้วข้อผิดพลาดนะฮะบางจังหวะเราได้เห็นอยู่ว่ายังไม่นิ่งความละเอียดยังไม่มากพอแต่มันไม่เสียรูปขบวนนะครับมันยังแบบคุมเกมได้แล้วกันนะครับต้องยกเครดิตให้กับนักเตะที่มีประสบการณ์เหล่านี้ด้วยที่เทนฮากไปดึงมาหรือว่าชุดก่อนหน้านั้นที่มีอยู่แล้วนะฮะที่ดึงเข้ามาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับก็ช่วยแมนยูได้ทำให้งานของเทนฮากมันก็ง่ายขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่ามีนักเตะที่มีประสบการณ์อยู่แล้วนะฮะเรื่องที่สามนะครับก็คือต้องยกเครดิตให้กับแรชฟอร์ดนะครับที่โอเคอาจจะมองว่าภาพช้าบอลมันเนี่ยไปโดนสเวนบอสแมนนะครับแต่ว่าเครดิตที่ออกมาเนี่ยมันก็เป็นมาคาแรชฟอร์ดนะฮะที่ยิงเข้าไปก็ถือว่านัดนี้เจ้าตัวอาจจะไม่ได้โดดเด่นถึงขั้นสูงสุดแต่เจ้าตัวก็มีส่วนร่วมเกี่ยวกับการเล่นเกมรุกนะฮะแล้วก็ตอนแรกเราก็กังวลเนาะว่าเฮ้ยแรชฟอร์ดจะไหวไหมเพราะว่าเทนฮากก็บอกอยู่ว่าต้องเช็คฟิตมาคาแรชฟอร์ดนะครับสุดท้ายเนี่ยโอเคทันนะฮะแล้วก็ สามารถลงสนามได้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วก็ทำประตูได้ด้วยนะครับเป็นประตูที่สองจากการผ่านนะครับของทางวอลเบคอร์สวอลเบคอร์สเองก็วันนี้ก็เต็มที่นะซึ่งจังหวะจ่ายเนี่ยก็ทำให้ดีนะครับแล้วก็ภาพรวมเล่นตามสไตล์นะครับลงมาช่วย press ลงมาช่วยกดดันนะครับพยายามใช้ความแข็งแกร่งใช้ความใหญ่เข้าปะทะนะฮะก็ช่วยเรื่องของการ press ได้ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับตามแผนนะครับสำหรับวอลเบคอร์สแล้วก็เรื่องของแรชฟอร์ดตามนี้ส่วนแอนโทนี่ก็ถือว่าหวือหวานะครับในเกมนัดนี้นะฮะหวือหวาแล้วก็มีจังหวะใช้ skill โชว์ skill ใส่แบ็กซ้ายของนิวคาสเซิลจนหัวหมุนเหมือนกันทำให้พวกโจเอลลินตันเนี่ยหัวร้อนเนี่ยนะครับสำหรับแอนโทนี่นะฮะทั้งที่เป็นคนสัญชาติเดียวกันเนาะแต่ว่าในเกมเนี่ยมันก็ดุเดือดเป็นธรรมดานะครับแล้วก็เรื่องของเกมรับนะฮะอย่างที่บอกกันไปวันนี้นอกจากนักเตะหลายส่วนทำได้ดีแล้วแนวรับเนี่ยถือว่าช่วยกันได้ดีมากนะครับเนียนกริบเลยทั้งมาร์ติเนสทั้งราเฟลวารานนะครับทั้งที่นิวคาสเซิลไม่ใช่ทีมที่เล่นไม่ได้นะนิวคาสเซิลมีโอกาสลุ้นนะฮะแต่แนวรับของเราก็ช่วยกันได้ดีนะครับดาโลอาจจะมีปัญหาบางช่วงครับแต่ว่าก็ถือว่ายังมีส่วนร่วมเกี่ยวกับเกมรับอยู่บ้างนะครับจนสุดท้ายก็โดนเปลี่ยนตัวออกไปแล้วก็ส่งมันบิซาก้าลงมามาจับในรายของแม็กซิแมงทีเนี้ยแม็กซิแมงก็ไปไม่รอดเลยครับมันบิซาก้าเน้นเกมรับมากกว่าดาโลอยู่แล้วนะฮะก็เอาซะอยู่หมัดเลยนะครับส่วนมาร์ติเนสวารานก็ถือว่าผลงานสม่ำเสมอนะครับเป็นที่พึ่งได้ในแต่ละเกมนะฮะแบ็กซ้ายก็ทำได้ดีนะครับลุค ชอนะฮะรวมไปถึงหลวงพี่เดย์ครับที่ตอนนี้อยู่ในช่วงที่มั่นใจแล้วก็ช่วยเซฟหลายๆจังหวะนะครับอ่ะก็จุดนี้ก็คือให้เครดิตเกี่ยวกับแนวรับเราด้วยนะครับซึ่งนอกจากแมนยูจะคว้าแชมป์รายการนี้ได้แล้วเนี่ยนะฮะก็อย่าลืมนะครับว่าแมนยูยังอยู่ในเส้นทางบอลทั้งในลีกด้วยนะครับทั้งในเรื่องของบอลถ้วย เอฟ เอ คัพถูกไหมครับแล้วก็ยูโรปาลีกที่เรามีการประกบคู่เจอกับเรอัล เบติสในรอบถัดไปนะครับเพราะฉะนั้นยังลุ้นกันต่อได้นะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปในประเด็นเรื่องแรกอะเราสามารถเอาโมเมนตัมเอาจุดก้าวแรกที่เราคว้าแชมป์คาราบาวคัพเนี่ยไปใส่กับเกมบอลถ้วยนัดอื่นหรือว่าในเส้นทางที่เราจะเดินหลังจากนี้ไปต้นไปได้นะครับนี่คือก้าวแรกที่มันเพิ่มความมั่นใจในการต่อยอดแล้วกันนะครับผมว่ามันเป็นเรื่องดีเลยก็เลยทำให้ผมเนี่ยคิดว่าใครไม่ดีใจก็ไม่เป็นไรแต่สำหรับผมอะผมแฮปปี้สุดๆแล้วก็ประเด็นสุดท้ายแล้วกันนะครับก็คือประเด็นที่หกก็คือเรื่องของตำแหน่งกองกลางแล้วกันนะฮะเสื้อนี้ก็ยังคงเน้นนะครับยังคงเน้นในรายของเฟร็ดกับคาเซมิโร่นะครับแล้วก็มีบรูโน่ก็ทำได้ดีครับเฟร็ดก็ทำได้ดีเหมือนเดิมนะฮะซึ่งเฟร็ดเนี่ยก็จะมีพวกแบบลูกขยันอยู่แล้วนะครับที่สามารถช่วยเกมได้นะฮะเออแล้วก็ มีการวิ่งไล่อะไรนู่นนี่นั่นนะครับตามบทบาทหน้าที่ของเฟร็ดกันไปส่วนในรายของบรูโน่คาเซมิโร่เนี่ยก็แน่นอนเป็นผู้เล่นที่ขาดไม่ได้แหละสำหรับแมนยูนะฮะอาจจะมีการเล่นแบบการจ่ายบอลที่ไม่เน้นนะครับในบางช่วงเนาะแต่ว่าผมก็ไม่คอมเมนต์อะไรมากมายแล้วกันเพราะว่าภาพรวมทุกคนก็เล่นได้ดีซาบิเซอร์ลงมาก็ทำได้ดีนะในช่วงครึ่งหลังนะครับแบ็คโทเมนีเองก็ทำได้ดีนะฮะทำให้แดนกลางแน่นขึ้นนะครับทั้งตัวสำรองก็ทำได้ดีเหมือนกันนะฮะก็ถ้าจะให้ชมผมว่าเฟร็ดนั้นนี้ก็ทำได้ดีนะผมชอบเฟร็ดเหมือนกันในเกมนี้นะครับทั้งที่ก่อนหน้านั้นผมก็มองว่าเฮ้ยไม่มันปวดหัวมันมันจะดีก็ไม่ดีมันก็ดีไม่สุดบ้างนะครับบางเกมมันก็แบบดูลนๆบ้างดูแบบมีข้อผิดพลาดมันดีไม่สุดบ้างนู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่าเกมวันนี้ก็ผมว่าโอเคเลยในสายตาของผมนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือหกประเด็นหลังเกมที่เอามาเคาะพูดคุยกันนะครับก็ดีใจสุดๆนะครับที่แมนยูเราสามารถนับหนึ่งได้แล้วนะฮะหลังจากที่ห่างหายจากการเป็นแชมป์ไปหลายปีนะครับส่วนแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้แล้วกันนะครับส่วนมาปิดท้ายกันดีกว่านะครับก็โยงมาที่เรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะกันนะครับเป็นข่าวก็สิบเป็นข่าวตลาดซื้อขายนักเตะทั่วไปมีรายงานล่าสุดนะฮะออกมาจากสื่อของฝั่งฝรั่งเศสนะครับอย่างเทเลฟุตมีการระบุว่าแนวรับของ อาร์ เอส โมนาโกนะครับอย่างอาเซล ดีอาซีมีโอกาสย้ายออกจากทีมโมนาโกค่อนข้างสูงมากในช่วงซัมเมอร์โดยที่ปลายทางของนักเตะเนี่ยมีสามทีมครับก็คือบาเยิร์น เปเชแล้วก็แมนยูนะครับซึ่งเขายกให้ตัวเต็งเนี่ยเป็นเปเชนะที่มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับส่วนแมนยูเนี่ยนะฮะก็ว่ากันว่ามีความสนใจถึงขั้นที่เคยมีการเข้าไปสอบถามเกี่ยวกับสถานการณ์ของทาง ดี อาร์ ซี ว่าสนใจย้ายทีมหรือเปล่าตั้งแต่ช่วงมกราคมแล้วก็ในช่วงซัมเมอร์ก็เชื่อกันว่าแมนยูจะกลับไปให้ความสนใจหรือว่าติดต่อกันอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งแมนยูเนี่ยเราก็จะมีข่าวว่าเตรียมที่จะมองหาแนวรับรายใหม่ปล่อยรายเก่าออกไปอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งแนวรับรายนี้อาจจะอยู่ในลิสต์รายชื่อก็ได้เป็นแนวรับที่อายุยังไม่มากด้วยนะครับแล้วก็ใช้ค่าใช้จ่ายอาจจะไม่เยอะเช่นเดียวกันส่วนมุมมองของดีนโจนนะครับนักข่าวสายตลาดซื้อขายนักเตะนะครับได้ออกมาคอมเมนต์นะครับว่าอนาคตของดอนนี่ ฟาน เดอ เบ็คเนี่ยนี่อาจจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเจ้าตัวนะฮะซึ่งถ้าเกิดดอนนี่ยังไม่สามารถกลับมาฟิตทันลงสนามได้หรือว่ามามีส่วนร่วมกับทีมได้ในช่วงซีซั่นนี้ก็มีโอกาสย้ายทีมสูงมากๆนะครับเจ้าตัวเนี่ยถือว่าโชคดีมากๆนะครับที่มีกุนซือที่รู้จักเขาเป็นอย่างดีนะฮะทำให้สถานการณ์ของเขาเนี่ยมันก็ยังยังแบบออกได้หลายทางถ้าเป็นกุนซือคนอื่นเนี่ยอาจจะโดนขายทิ้งไปแล้วก็ได้นะครับเพราะว่าฟอร์มการเล่นก่อนเจ็บก็ไม่ได้จะดีซะทีเดียวแล้วก็มาเจอกับอาการบาดเจ็บอีกก็น่าจะไม่รอดในช่วงซัมเมอร์แต่เชื่อกันว่าเอริค เทน ฮากเนี่ยยังมองว่าอาจจะมีการให้โอกาสแหละแต่ถ้าเกิดในช่วงก่อนจบซีซั่นหรือในช่วงซีซั่นยังแบบกลับมาไม่ได้ฟอร์มดูแล้วเนี่ยไม่โอเคแล้วก็ อาจจะเป็นซีซั่นสุดท้ายของดอนนี่ในช่วงซีซั่นนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับส่วนประเด็นเกี่ยวกับดาวรุ่งของเซลตาบีโก้นะครับเป็นดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีนะของทางเซลตาบีโก้ที่เจ้าหนูรายนี้ชื่อว่ากาบรีเวก้านะครับเป็นมิดฟิลด์ดาวรุ่งชาวสเปนลงเล่นให้กับเซลตาบีโก้ไปแล้ว ยี่สิบสี่ เกมนะครับทุกรายการกดไปแล้ว หก ประตูนะครับซึ่งกำลังเป็นที่สนใจของหลายๆทีมในยุโรปมากมายนะครับรวมไปถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็อาร์เซนอลที่กำลังจับตาดูฟอร์มอย่างใกล้ชิดนะฮะตามรายงานจากอาร์ตนะครับที่ให้ความสนใจนะฮะที่ทั้งสองสโมสรให้ความสนใจแล้วก็ยังมีทีมจากในลีกสเปนด้วยอย่างเรอัล มาดริดแล้วก็บาร์เซโลนาที่ให้ความสนใจเช่นเดียวกันนะครับส่วนประเด็นเกี่ยวกับเบนจามิน เซสโก้นะครับมีข้อมูลออกมาจากฟีคาเยสนะฮะมีการระบุว่าเบนจามิน เซสโก้เนี่ยอาจจะเป็นเป้าหมายของแมนยูในเรื่องของเป้าหมายสำรองก็ได้เป้าหมายหลักของแมนยูเนี่ยยังคงเป็นแฮร์รี่เคนนะครับแล้วก็โอซิมเฮนเราทราบกันดีอยู่แล้วนะฮะซึ่งเซสโก้เนี่ยเป็นเป้าหมายเดิมของแมนยูเพียงแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยเซสโก้มีการตกลงสัญญาที่จะย้ายไปค้าแข่งกับอีเบไลซิกในช่วงซีซั่นหน้านะฮะมีการตกลงย้ายไปแบบล่วงหน้าแล้วนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้สวมเสื้ออีเบไลซิกเท่านั้นเองต้องรอจบซีซั่นก่อนนะครับหรือว่าเข้าสู่ช่วงซัมเมอร์ก่อนทีเนี้ยว่ากันว่ามีโอกาสที่เซสโก้เนี่ยอาจจะถึงขั้นไม่ได้ลงประเดิมสนามกับอีเบไลซิกเลยก็ว่าได้เพราะว่าแมนยูอาจจะมีการยื่นเกทับข้อเสนอไปเลยนะฮะมันอาจจะซับซ้อนหน่อยแต่ว่ามันสามารถทำได้มันก็เลยทำให้เป็นการชี้ให้เห็นว่าเซสโก้อาจจะมีการโยกย้ายแบบคือซัมเมอร์คุณกำลังจะไปเอเวไลซิกแล้วอยู่ดีคุณเปลี่ยนเส้นทางไปแมนยูต่อทันทีอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งแมนยูเนี่ยก็เชื่อกันว่าชอบนักเตะรายนี้แล้วก็เหมือนกับเทนฮากอาจจะมองว่านักเตะรายเนี่ยเป็นนักเตะที่โปรไฟล์ตอบโจทย์อะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็มองกันว่าการมองหาพวกนักเตะดาวรุ่งเยาวชนที่อายุยังไม่มากอะไรประมาณนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเทนฮากเนี่ยก็ทำมามานานละนะครับถ้าเกิดเราย้อนไปดูที่ตอนที่เทนฮากเนี่ยคุมอาแจกอยู่เนี่ยเขาก็จะมีพวกแบบนักเตะอายุน้อยพรสวรรค์สูงเข้ามาในแต่ละปีนะครับซึ่งเซสโก้เนี่ยอาจจะอยู่ในลิสต์รายชื่อของเทนฮากณปัจจุบันที่เทนฮากเนี่ยมาคุมแมนยูแล้วก็ได้นะครับซึ่งเขาอาจจะใช้วิธีตอนที่เขาคุมอาแจกเนี่ยมาทำซ้ำที่สโมสรแมนยูนะครับแล้วก็เซสโก้เนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในลิสต์รายชื่อที่แมนยูเนี่ยอาจจะเดินเข้าไปหาในช่วงซัมเมอร์ก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นเป้าหมายเดิมแล้วก็มันมีความซับซ้อนจริงแต่ว่ามันสามารถทำได้อย่างที่บอกกันไปนะครับก็เรื่องของเม็ดเงินเนี่ยอาจจะในระดับแบบ ห้าสิบหกสิบ ล้านยูโรประมาณนั้นครับแต่ที่มันชัดเจนก็คือเม็ดเงินเนี่ยน้อยกว่าแฮร์รี่เคนแล้วก็โอซิมเฮนอย่างแน่นอนนะครับสำหรับเซสโก้กดไปแล้วแปดประตูกับอีกสามแอสซิสต์ในช่วงซีซั่นนี้ครับอนาคตก็สดใสพอสมควรนะฮะเพียงแต่ว่าแมนยูเนี่ยจะทำดีลยากหน่อยเท่านั้นเองนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับก็แฟนเพจคิดเห็นอย่างไรครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะเรื่องของหลังเกมแล้วก็ประเด็นซื้อขายนักเตะนะครับลากันไปก่อนครับเจอกันครับ